แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต คืนเงินสมทบมาตรา 40 รอบ 2 ไม่สำเร็จนะคะ จะต้องทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบมาให้กับทุกท่านแล้วนะคะ อัปเดตจากประกันสังคมนะคะ คืนเงินสมทบมาตรา 40 รอบ 2 หากเงินยังไม่เข้าบัญชีต้องแก้ไขอย่างไรนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ประกันสังคมโอนเงินคืนให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่ชำระเงินสมทบเต็มจำนวนงวดเดือนสิงหาคม 64 ถึงมกราคม 65 และงวดเดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม 65 โดยผู้ประกันตนจะได้รับเงินคืนในส่วนที่ชำระเกินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชน ซึ่งผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่ได้รับเงินคืนส่วนที่ชำระไว้ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 16 กันยายน เป็นผู้ที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ก่อนวันที่ 8 กันยายนนะคะ ทั้งนี้การคืนเงินกรณีลดอัตราเงินสมทบดังกล่าวมาจากมติครม.ที่เห็นชอบลดอัตราเงินสมทบประกันสังคม ของผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกันตนซึ่งเป็นแรงงานนอกระบบ ประกอบด้วยอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ให้เหลือ 60% ของเงินสมทบเดิม เป็นระยะเวลา 6 เดือน สิงหา 64 สิงหาคม 64 ถึงมกราคม 65 และต่อเนื่องอีก 6 เดือนก็คือกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม 65 เบื้องต้นสำหรับผู้ประกันตนกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินคืน สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th เพื่อดูว่าผู้ประกันตนอยู่ในกลุ่มโอนเงินเข้าบัญชีไม่สำเร็จ เพราะสาเหตุใด และสำหรับการขอเงินคืนด้วยตัวเองนะคะ เอกสารที่ต้องใช้เพื่อขอคืนเงินประกันสังคมมาตรา 40 แบบคำขอรับเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่นำส่งไว้เกินจำนวนที่ต้องชำระคืนนะคะ กรณีลดอัตราเงินสมทบสปส 1-40/7 โดยสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ ประจำตัวประชาชนฉบับจริงหรือบัตรอื่นที่ทางราชการออกให้ หนังสือมอบอำนาจกรณีมอบอำนาจให้บุคคลอื่นรับเงินแทนพร้อมบัตรประชาชนฉบับจริงของผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจนะคะ สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์หน้าแรก ที่มีชื่อและเลขที่บัญชีของผู้ประกันตนพร้อมรับรองสำเนาถูกต้อง มีธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและ ธนาคารออมสินนะคะ ตนสามารถยื่นแบบคำขอรับเงินสมทบมาตรา 40 ที่นำส่งไว้เกินจำนวนที่ต้องการชำระคืน เกินจำนวนที่ต้องชำระคืนของงวดเดือนสิงหาคม 64 ถึงมกราคม 65 และกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม 65 ในคราวเดียวกันได้นะคะ ผู้ประกันตนที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์ ให้ไปดำเนินการณสำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ที่ท่านสะดวกนะคะ เพื่อขอรับคืนเงินสมทบ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ อัปเดตคืนเงินสมทบมาตรา 40 รอบ 2 ไม่สำเร็จ ใครยังไม่ได้รับเงินต้องทำอย่างไร ดูคลิปนี้ให้จบมีคำตอบให้แล้วนะคะ